เอาพบพ้อกันอยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง นั่น ต้นตาลคู่ใจข่อย <laughs> เห็นบ่ กองเฟืองอยู่ทางหลัง ยังบ่ทันได้อัดเฟืองอยู่จ้ะ ถ้าเบิ่งรถเพิ่นอีกจักมื้อสองมื้อก่อนเนาะ ได้อัดเฟือง นั่งอยู่กองเฟืองนั่นนี่จ้ะนี่ <laughs> กองขี้เฟือง บ่แน่ใจว่ามันจะคายบ่ แต่กะนั่ง <laughs> พี่น้อง ยายบานบอกไปนะเนาะจ้า ที่ยายบานบอกไป ที่ยายบานเว้าไปนะ แม่นอีหลีเด้อจ้า ถ้าเฮาสิหาผู้ติดตาม หรือหาคอนเทนต์อิหยัง คิดอิหยังบ่ออกนะ ให้ฟ้อนคือจั่งยายบานว่านั่นล่ะจ้า ให้ฟ้อนให้เต้น อย่าอายเด้อจ้า คันอายนี่บ่ได้แท้ๆ ผู้ติดตาม เพราะว่ายายบานน่ะ มื้อวานนี่ยายบานลงคลิปฟ้อนไปเนาะ ลงคลิปฟ้อนไป ยายบานก็บ่ได้ฟ้อนโดนแล้ว บ่ได้เต้นโดนแล้ว ยายบานลงคลิปฟ้อนไป ก็ผลตอบรับดีเด้อจ้า อันนี้ยายบานเว้าช่องยายบานเด้อ ช่องอื่นยายบานบ่รู้ แต่ว่ายายบานสิเว้าเรื่องแต่ของเจ้าของเด้อจ้า เพราะว่ามีผู้ติดตามมากดติดตามยายบานก็หลายคนอยู่ ลงคลิปไปมื้อวานนี่เนาะจ้า คลิปฟ้อน แล้วก็พอมียอด ก็พอมีผู้มา เข้ามาติดตาม แล้วก็มีผู้เข้ามาเบิ่งให้เฮาหลายเติบอยู่จ้ะ นั่นล่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าบางคนก็สิว่า โอ้ย ยาย ข้อยอาย ข้อยฟ้อนบ่เป็น ฟ้อนจั่งใด ข้อยฟ้อนบ่เป็น ข้อยร้องเพลงบ่เป็น เพลงอิหยังก็ร้องไปโลดจ้ะ <laughs> ถ้าร้องปากเปล่า บ่ได้ใส่ดนตรี บ่ใส่ดนตรี อันนี้ยายบานเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะ ยายบานเฮ็ดมาแล้ว ยายบานเคยเฮ็ดมาเนาะ ตั้งแต่บ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้ ยายบานก็ฟ้อนใส่ลม ออกมาทุ่งนายายบานก็ฟ้อนใส่แสงลม สายลมแสงแดดไป ฟ้อนไป ซาวฟ้าซาวหมอกไป เพลงน่ะมันอยู่ในใจเฮาอยู่แล้ว มันมีอยู่ในใจเฮาอยู่แล้ว เฮาเพียงฮึ่งๆ ฮ้อๆ ไปอิหยังก็ได้จ้ะ ฮึ่งๆ เฮาคิดพ้อเพลงใดเฮาก็เอาตามนั่นล่ะจ้ะ คิดพ้อหมอลำกลอนใดเฮาก็ฟ้อนไปตามนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮา อิหยังก่อนล่ะ มันอยู่ในใจเฮาเนาะจ้ะ ดนตรี นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ฟ้อนไปโลด ฟ้อนไป ฟ้อนหายอดไลค์ยอดวิวอิหยังก็ว่าไปโลดจ้ะ บ่เป็นหยัง มันค่อยบ่ผิดกฎ มันค่อยง่ายเนาะจ้ะ เอา แค่นี้ล่ะจ้ะ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคดีๆ <laughs> ยายบานมาเว้าสู่พี่น้องฟังซั้นดอก ย้านพี่น้องเพิ่นคิดยาก เอา สู้เด้อจ้า ผู้ที่บ่ทันได้ผ่านอย่าถอยเด้อจ้า สู้อย่างเดียวจ้า สู้หยังติ สู้ให้สมความตั้งใจ สู้ให้สุด สู้ให้เต็มที่ก่อน ค่อยถอยเนาะจ้ะ เอาให้เต็มที่ก่อน คือยายบานบอกหั่นล่ะ ลงคลิปบ่อยๆ นั่นล่ะจ้ะ ลงคลิปบ่อยๆ คลิปใด คลิปธรรมชาติจั่งซี้จ้ะ ยายบานก็บ่ได้ถ่ายอิหยังพิเศษนี่ ยายบานก็ถ่ายธรรมชาติ ท่งไฮ่ท่งนาให้พี่น้องเบิ่ง เถียงไฮ่เถียงนา ธรรมชาติ วิวธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้า บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า